สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะฮะ <coughs> อันยอง อันยองครับผม สวัสดี เราไม่ได้เจอกันนานหรือเปล่า ผมเพิ่งไปกดสิวมาดูสิ เฮ้ยทำไมดื้อจัง โอเค สวัสดีครับ ผมเปียกอยู่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เลยรีบมาทักทายนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรีบไปเป่าผมละ <coughs> ทักทาย ทักทาย เป็นไงกันบ้างครับ Hello from Japan Hello อ่า ไม่รู้อะ <laughs> ก็คือจะกูไหนละโอยาสมินาซัง โอยาสมินาซังอยากเห็นข้าง อยากเห็นข้างได้มุยละลายหมดแล้ว นี่ไปกดสิวมาละลายไหมล่ะ กดสิวมา เจ็บมากเลย กินข้าวยังกินแล้ว วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ในห้องปกติหรอ ห้องมีคุณตา นี่ห้องนอนครับ นี่ห้องนอน นี่ห้องนอนผมเอง นะครับ ผมอยากเปลี่ยนสีข้างหลังมากเลย เหมือนถ่ายแบบรูปนักเรียนอ้า จะตก ตาสามชั้น ใช่ปะตาสามชั้นดูดิ จริงๆด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าทำไมเสียงเปลี่ยน ไม่สบายเหรอ ใช่ครับ เพิ่งหายครับ เพิ่งหายครับ <coughs> รู้เลยใช่ไหมว่าเป็นไร สวัสดี สวัสดีเจ้า โอ้ Hello Hello คิดถึงที่สุด คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับผม เดี๋ยวผมจะไปละ มาทักทายเฉยๆนะ โอเคปะ ทักทายให้หายคิดถึงกัน แต่จะว่าหายแล้วหายแล้วครับ หายแล้วหายแล้ว แต่ว่า เป็นลองโควิดนะฮะ ก็คือแบบ ผมหายมาสักสักสามสี่วันแล้วแหละ สักอาทิตย์ละ แล้วก็ ไอมันไอมันระคายคอเฉยมันแค่คันๆนิดเดียวไม่มีอะไร ถ้าอ่านเม้นหนูจะทำการบ้านหนูจะทำการบ้านตอนนี้หรอ สามทุ่มแล้วนะใช่ ทำการบ้านด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรส่งครูนะ <coughs> ช่วงนี้ผมนอนเร็วมาก จริงๆนะ คุณเป็นอย่างไรบ้าง ผมสบายดีไหมตอนนี้ ไม่ค่อยแต่แต่หายแล้วร้องเพลงไม่ได้เลยตอนเนี้ยจริงๆผมแบบเสียงหายแบบ <laughs> เออเริ่มกลับมาละเริ่มกลับมาละ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะครับ คิดถึงทุกคนมากเลยคิดถึงโลกภายนอกมากตอนนี้ ทำไมแพรวพราวจังอะ How to แพรวพราว ครับ เดี๋ยวเราค่อยทำการบ้านวันจันทร์ เอาวันจันทร์ไม่ต้องไปโรงเรียนส่งการบ้านหรอกครับ ส่วนใหญ่การบ้านเขาจะให้ศุกร์เสาร์ปะศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย <coughs> หนูเป็นโควิดสู้ๆนะหนู แต่หนูก็หายนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนครับผมผมปลีผมเปียกเขียวใช่ ต้องสิวใช่ ผมเพิ่งไปบีบมาเพิ่งไปกดมา ถ้าผมไม่กดปุ๊บก็จะบีบฉะนั้นต้องไปกดเท่านั้น ทำตอนเช้าไงอันนั้นเก่งอันนั้นเลิศ อันนั้นต้องยกนิ้วให้ พวกนั่งปั่นกันบ้านแบบไปโรงเรียนเช้าๆเนี่ยครูถามเอ้าอยากมาโรงเรียนขนาดนั้นเลยเหรอป้าครูทำการบ้านครูไม่เสร็จ รู้เปล่าที่มาเช้าเนี่ยไม่ได้มาอะไรเลยมันทำมาทำการบ้าน มาลอกการบ้านครู ไม่ต้องชมผมนะไม่ต้องสงสัยด้วย นะมาทำการบ้านมาลอกการบ้านเพื่อนนะครับ <coughs> ชอบสีเนี่ยทำเติมสี ให้แม่เติมสีแต่สีจะเปลี่ยนหน่อยจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็มีปลายเทาๆ ซึ่งแบบหายใช่หายจริงๆนะครับ นายก็เฉลยไป เออว่าไปโรงเรียนเลยทำไมใช่ จะสอบแล้วเหรอ สอบแล้วสู้ๆอยากไปนอนโรงเรือน โรงเรือนคืออะไรเรือนจำเหรอ อยากไปนอนเรือนจำเหรอ ไม่ดีนะอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้นะครับ ขอวิธีไม่ให้ครูสั่งการบ้านหน่อย วิธีที่ไม่ให้ครูสั่งการบ้านและเป็นวิธีที่ดีที่สุด คือ ตั้งใจเรียนมากๆแบบโอ้โหวันนี้ตั้งใจเรียน แล้วก็แบบไปอ้อนครูครูครับไม่เอาการบ้านนะวันนี้นะครับ คุณครูก็จะบอกว่า อ่าลดให้จากสามหน้าเหลือสองหน้าแล้วกัน ครูเข้าใจคำถามผมอ่าเข้าใจสิ่งที่ผมบอกไหมครับไม่เอาการบ้าน ครูจะลดทำไมครับไม่เอาคือไม่เอาได้ไหม <laughs> หยอกหยอกหยอก <coughs> ดึงตั้งต้นมาไลฟ์ด้วยมาเล่นบาส <coughs> โทษทีครับมาเล่นบาสเปล่า ตั้งต้นเล่นบาสเปล่า เดี๋ยวลองเชิญดู ตั้งต้น กลับบ้านอยู่บนรถอะไรประมาณนี้ สารภาพเดียวคือที่มีคือสารภาพรักบอสนะครับ คิมิโนโตะ <coughs> น้องบอสสวัสดีครับสวัสดีครับ จะนอนแล้วนะพักผ่อนเยอะๆนะครับผม <coughs> พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่มีแรงพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ ใช่ป่าวะ พรุ่งนี้วันเสาร์ดิ บอสอยากกินคุกกี้ คุกกี้ผมเหรอจริงๆสั่งได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งยังยังสั่งไม่ได้แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกแล้วกัน คือจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้เอาจริงถ้าอยากกินจริงๆอ่ะจะทำแบบเวอร์ชั่นเก่าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะต้อง เอ่อทำราคาขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย <coughs> อ้าวเนี่ยตั้งต้นมาแล้วทุกคน ต้นนายทำอะไรอ่ะนายเล่นกีฬาเสร็จยังอ่ะ นายนายเข้ามาเร็วมาคุยกันสัก ห้านาทีมา นายมาทักทายผู้คนชาวโลกหน่อยสิ ส่งลาวไหมคะ ไม่น่านะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ็ดทั้งต้นเข้ามาแล้วก็ ก็ก็ไปเหรออย่างนี้เหรอ เอ้า ทั้งต้นไปคนเดียวไม่พอคนดูไปด้วยนะฮะ พี่เฟ้สวัสดีสวัสดีฮะ ผมจะไปแล้วผมจะลงแล้วนะบ๊ายบาย อ่ะเนี่ยตั้งต้นมาตั้งต้นมาพอดี ไอ้ตั้งต้นเข้ามายัง
ครับ อะไรอะไรของคุณครับ
เฮ้ย คุณโฮม ทำไงเป็นไงทำไร
ฮะ เฮ้ย กล้องมันเป็นหนึ่งนะ
ทำไร
ไม่ได้ทำอะไรผมชิวๆ ผมเพิ่งไปแข่งบาสเสร็จครับไปเล่นบาสเสร็จ อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอน
แข่งเลยเหรอ แต่คุณจะมาคุณคุณว่าง
ไม่ว่างเหรอครับผมเด็กจุฬาผมแบบเด็กมหาลัยแล้วอ่ะผมผมว่า
คุณจะว่างมาเล่นกับผม โอ้
เอ้ยหยอกหยอก
ทุกคนผมต้องตัดเพื่อนกับต้นแล้วต้นมันแบบมี
เดี๋ยวหาเวลาไปเดี๋ยวหาเวลาไปเพราะว่าเพราะอะไรวะประเด็น
แบบ
หา excuse แป๊บ <laughs> ไม่ไม่ช่วงนี้
โอเคไปเล่นเดียวก็ได้
ช่วงนี้ยุ่งช่วงนี้ยุ่งครับเพราะว่า first week first week back ไงเพราะว่า อาทิตย์แรกผมไม่สบายอาทิตย์แรกไม่สบายไง
อืม เออ
เออ
Welcome to club bro <laughs> แบบเนี้ยเหรอ
สวัสดีครับพี่บอสนี่นี่มีมีรุ่นพี่รุ่นพี่ปีสองชื่อบอสเหมือนกัน เออ ใช่ครับผมเป็น
อ๋อเหรอสวัสดีครับพี่บอส
อันนี้ก็ชื่อบอสพี่ไอไอคนไอเด็กที่หล่อน้อยกว่าผมอ่ะก็ชื่อบอสเหมือนกันครับ
ส่วน พี่อย่าไปฟังมันมากนะไอ้คนที่ชื่อ
<laughs> ได้ได้
ไม่ได้เลยพี่ แล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไง อาทิตย์แรกเป็นไงบ้าง
ไลฟ์ในเป็นไลฟ์ในรอบล้านปีใช่ครับผมไม่ได้ไลฟ์มานานมาก เอ่อ
จริง
อาทิตย์แรกอ่ะอุ้ย อาทิตย์แรกโอเคครับก็ ยังชิวๆอยู่ยังชิวๆอยู่ใช่ใช่ ยังชิวๆอยู่ครับไม่ได้มีไม่ได้มีแบบว่า อะไรมากบางมันมีวิชาทั้งวิชาง่ายวิชายากไง ก็เลยแบบว่ายังไม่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 แบบว่า struggle ขนาดนั้น
อ่าก็ก็จะพูดว่าตัวเองเก่งแบบว่าอาทิตย์แรกไม่ต้องเข้าเรียนยังได้อะไรประมาณนี้ป่ะ
ก็แบบ ผมผมคุณพูดเองนะ ขอบคุณมากครับ <laughs>
คือตั้งต้นสภาพคุณเรียนออนไลน์ก็ไม่ต่างอะไรจากผมหรอกผมพูดเลยตอนที่ผมไปหาคุณน่ะ
ก็ ก็ใครใครชวนถ่ายคุณรู้ป่าววันนั้นที่วันวันที่ไปอ่ะที่ถ่าย TikTok อ่ะผมลืมปิดไมค์เอ้ยแล้วผมก็โดนเพื่อนล้อเพราะมันมีเสียงว่าแบบ
อ่ะ อืม
ต้นมาถ่าย TikTok กันแล้วคือผมไม่ได้เรียนเนี่ยแล้วผมเปิดไว้แล้วก็เปิดไมค์เอาไว้เออนั่นแหละ
อ่ะ
ไอ้บอสนะเออไอ้บอสนะไอ้บอสมันลืมปิดไมค์ไง
จริงเหรอ
ใช่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ต้องต้น
ทำงานเพื่อนเรียนก็ต้องทำงานรู้ไหม
ใช่ครับเรียนแล้วก็ต้องทำงานครับผมเพราะว่าต้องเอ่อวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะ หาตังค์แบบว่าหาตังค์จ่ายค่าเทอมครับผม
เออวัยรุ่นสร้างตัว โอเคเดี๋ยวจะไปละ
เหนื่อยไหมเอ่อไม่ไม่ค่อยเหนื่อยครับผมเล่นก็ชิวๆดีครับ
มันไม่ฟังผมเลยคน
อยากคุยอ่ะอยู่ต่อดิ
ตั้งต้นไม่ฟังผมเลย
วันนึงวันนึง
โอเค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 แล้วถ้าผมไม่ชวนคุณคุณก็กะจะไม่ไลฟ์เลยหรือไง
ฮะ ไม่อ่ะเพิ่งเล่นบาสเสร็จเพิ่งกลับบ้านดูโทรมไหมล่ะ
ผมโซมกันอีกดูดิ
นั่นแหละครับ
มึงไปกดสิวมา
เรียนเรียนต้นต้นเรียน อี บี เอ ครับผมเอ่อเศรษฐศาสตร์อินเตอร์ครับ
ปาดบ้างอะ
คุณบอสคุณสนใจไหม สนใจเปล่าสนใจข้าวเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติวให้พร้อมติวติวมอนกับบอยพร้อมกันเลยคิดไม่แพงชั่วโมงละพัน
ไม่เอาอ่ะอยากแบบว่าใช้เส้นตั้งต้นเข้าไปเลยได้ปะ
โอ้ผมจะผมจะรอดผมจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะปีหนึ่งนะครับผมไม่มีเส้นไม่มีอะไร ใช่เดี๋ยวผมติวให้ได้นะ
ใช้เส้นแบบ เด็กตั้งต้นจินภพครับอะไรอย่างเงี้ยเข้าฟรี แบบ ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมด้วยอย่างเงี้ยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ ได้ เอาทุน อะไรนะ
เสียเกาะภูเก็ตแล้วนะเว้ย
เสียอะไรเสียเกาะอะไร
แบบเสียเกาะภูเก็ต
เกาะบอสกินเกาะพี่เต้าอู่กิน <laughs> เกาะพี่อู่ ไว้ไว้ไว้เดี๋ยวเฮ้ยวันก่อนคุยกับพี่อู๋อยู่เอาไว้เดี๋ยวชวนไปกินบุฟเฟ่ต์กัน
เออว่ะเออจริง
ผมได้แบบสิทธิ
เออ
สิทธิพิเศษ
วิวไม่
สิทธิพิเศษเด็กชุลาได้ส่วนลดด้วย
กูเศร้ามาก โอเค
น่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าวันก่อนไปกับไอมอนแต่ว่ามอนไม่กินเนื้อไง ก็เลยได้กินแบบว่ากินอย่างอื่นแทน
โอเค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 
ใช่ใช่ เป็นไงบ้างไม่เจอตั้งนานเอ๊ะ พรุ่งนี้ไปปะ ตอนเย็นอะ
ไปไหน พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่อะ
เดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวหลังไม่ ก็คือวันเสาร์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 
โอเคพรุ่งนี้คือวันอะไรนะวันนี้คือวันอะไร
ไปงานใช่ใช่
พรุ่งนี้วันเสาร์ถูกปะ
ไปงานตอนในเอ่อ นั่นเออเดี๋ยวค่อยคุย ร่วมร่วมไปไปร่วมงานพี่ปื้มอ่ะไปเปล่าของของคุณปู่พี่ปื้ม
โอเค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 
เออพูดได้ละ
อ๋อ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่น่าจะได้ไปนะ พี่อู๋อ้วนไหมเฮ้ยไม่ได้สิไม่ได้แบบนี้นะ
ผมฟิตแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ได้ พี่อู๋เดี๋ยวนี้เขามีกล้าม
กล้ามใหญ่กว่าเราอีกอะ
กล้ามโต เออ <coughs> ไหนคุณจะคุยอะไรคุณจะคุยอะไรเปิด
ไม่มีอะไรอะแค่แค่เหงาอ่ะ
topic มาสิ โอ้ยโอ้ย
เออ
แป๊บหนึ่ง กูตกเตียงอยู่ตอนนี้แป๊บหนึ่ง ชีวิตลำบากมาก ได้แผลอีกแล้ว
ใช่ครับเราดูซีรีส์น้องบอสนะครับผม
นี่ยังต้นมีแผลมา
เล่นบาสเหรอ
อวด
เล่นบาสเหรอ
ไม่รู้ ไม่ยังไม่ได้เล่นบาสเลย เพราะว่าไม่มีคนไปเล่นด้วยเนี่ยแหละจริงๆเลยประเด็นอะ
โอ้ยเราก็คุณก็มีเดอะแก๊งอยู่แก๊งลุงลุงของคุณน่ะที่เราไปเล่นกันวันก่อน
อืม
ลุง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 อ่ะทุกคนผมผมผมกับบอสไปเล่นเล่นกับบอสไปเล่นใช่ป่ะแล้วเชื่อบอกว่าเราเราแพ้ลุงที่อายุประมาณแบบ
ลุงลุงไหน อ๋อ
ห้าสิบได้อ่ะ
โอ้โหเขาโหดมากเอาจริงเปล่า
<laughs> จริง
พวกนั้นเขาเล่นบาสมาตั้งแต่เกิดอะ
ใช่สนามเขาแหละ อืม
เออ แต่สนุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นพรุ่งนี้ก็
วันนี้วันนี้วันนี้
น่าจะไปมั้ง
ไม่รู้กันครับผม
<coughs> น้องบอสยังเรียน acting อยู่ไหมแต่ก็เรื่อยๆนะครับตอน
คิดถึงแก๊งมาเฟียจังครับไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยว meet up แล้วเดี๋ยวเราถ่าย TikTok แล้วกันนะครับผม หรือว่าอยากจะ อยากจะให้เราทำอะไรก็
ใช่
ก็ก็บอกกันได้นะฮะ ตามจนไม่ทัน
พวกเราตามเทรนไม่ทันนะมาเฟียตกตกยุคครับ
ตามจนไม่ทัน
เมื่อไหร่แก๊งมาเฟียจะมีจะมีผลงานครับ อันนี้ผมถามเอง
อยาก มีใครดูอีกเปล่า
หยอกเล่นหยอกเล่น อยากดู vlog อยากดู vlog โอเค จริงๆมันมีผมมีแอบถ่าย อ่า vlog ที่วันนั้นพวกพวกคุณมานอนบ้านผมอะ <coughs> กินหมูอ่า เรามีกินหมูกระทะกัน แล้วก็พาม่อนไปเดินเล่น แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายตั้งต้นไว้วันนั้นเพราะว่าตั้งต้นมาสาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ครับผม <coughs> คุณ
<coughs> บอสไม่สบายเหรอ ก็หายแล้วครับ หายแล้ว
อยากเห็น vlog มาเฟียสแปม TikTok เลยครับสแปมคอมเมนต์ TikTok เลยครับผม สแปมเลยนะ <laughs> สแปมเลยครับสแปมเลย
อยากเห็น vlog มาเฟีย จริงๆผมทำให้ได้นะต้น แต่ว่า เราต้องหาวันที่เราว่างแค่นั้นเอง
โอ้ ได้ได้
ยากครับ
ได้ได้แหละได้แหละ
ที่จะที่จะว่างตรงกัน
ก็บอกมาครับเดี๋ยว ผมหาให้ครับมาคิวให้ครับ
โอ้
ไม่แต่มันก็ชิลบางบางวันบางวันก็แบบเรียนเสร็จเที่ยงเอง
ชื่อคำพูดไม่
ใช่
อ๋อ โอเค โอเค เสร็จเที่ยงไปเล่นบาสต่อไหม
วันวันไหนอะไรไม่ว่าแล้ว มาเล่นมามาเล่นมามาเล่นที่จุฬามาครับ
ดู
อืม
ไม่เอาอะไม่ใช่เด็กจุฬา
บอกว่าเป็น เด็กเด็กเด็กที่ตั้งต้นครับ connection เขาไล่เลย
อ๋อเขาก็ให้เข้า
<laughs> ตั้งต้นไหนครับ
ต้นไหนไม่ไม่ไม่รู้จักนะครับ
อืมนั่นแหละ นั่นแหละพูดแต่แถวบ้านคุณก็ไกลอะคุณโบส
บ้านคุณกับบ้านผมก็ไม่ได้ไกลกันเยอะหรอกจริงๆมันก็แค่สิบยี่สิบนาที
ไกลไกลไกล
คุณนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาผมไปรับคุณก็ได้
ดูอีกทีครับดูอีกที
ผมไปคอนโดคุณยังไม่ใช่เรื่องยากเลยทำไมคุณจะมาบ้านผมไม่ได้ฮะ
อื มยี่สิบนาที
ผมก็ไปได้ยี่สิบนาทีผมก็ไปได้
เองมาแค่ครั้งเดียวเองเองอย่าบ่นมากนี่
ครั้งเดียวอะไร ครั้งเดียวอะไร
อ๋อเป็นเวลาครั้งแล้วแหละ
ต้น
<laughs> นะว่าว่าว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวแบบ ว่าเดี๋ยวว่างๆไปนะ
ว่ายว่ายน้ำคอนโดคุณดีกว่า
มามามา พี่มางสวัสดีครับโอ้เพลงใหม่เพลงใหม่สุดยอดมากเลยพี่
ฟิตเนสไปเข้า
ได้ฟังยังฟังยัง แรปแรปอีสานยังไงให้ไปฟังเป็นเกาหลี
เออ <coughs> ไหนต้นแรปดิต้นต้นฟังแล้วอะ
ฮะ เฮ้ย คุณจะคุณจะให้ผมแบบว่าขายหน้าขายตาเลยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ยังจำเนื้อไม่ได้ครับมันมัน next level เกินมัน advanced มาก
เออ ตอนแรกผมว่าเออยอมรับเลยผมฟังอันนี้อันนี้คือภาษาอะไรวะ ออกไปเปิดซับดูโอเค
ใช่
รู้เรื่องนะ
ไม่เพราะตอนแรกแบบเคยเห็นในทวิตไง เคยเห็นในทวิตว่าแบบแรปเกาอีสานเนี่ยให้เกาหลีแล้วก็ไปฟังเอง แล้วเสร็จทีนี้ก็แบบ พอแว็บแรกขึ้นมาคิดว่าอ๋อนี่น่าจะเป็นท่อนเกาหลีแล้วเสร็จก็อ่านซับนั่นแหละ
เออ พี่มาบอกอ๋อนี่ตั้งต้นต้องแรปใต้แล้วเออ
แรป แรปใต้โต๊ะ
เป็นเปล่า
แรปแรปใต้ โอ้โอยภาคใต้บ้านเราเคยฟังไหม Welcome to the South อะ
เออ
ขอต้อนรับสู่ปากใต้และดาวความทองประเทศไทยที่ไม่มีใครรับได้
เคย แต่เคยแบบฟังเวอร์ชันแบบ original
พูดอีสานพูดพูดบ่ได้ เว้าบ่ได้ เว้าบ่เป็น ไปฝึกเร็วน้องบ่าวเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่ เดี๋ยวให้พี่แบมวงมังเอ่อโค้ชนะฮะ พี่มังวงแบม
ที่มาวงแบบไหม
แรปใต้สำเนียงเกาหลี เดี๋ยวก็จะแรปใต้ภาษเดี๋ยวจะแรปใต้สำเนียงอีสาน ปิดคำแรปใต้สำเนียง
challenge เนาะ
แรปแรปแรปใต้สำเนียงอีสานการปิดคำ
ชีวิตชีวิตนี้ชอบหา challenge
แบบเหนือแล้วก็ลมหายใจแบบภาคกลาง เนี่ย
เก่งว่ะไอ้ต้นมึงเก่งว่ะ
ผมมัน multilingual ครับผม
เก่งเกินไปละ
คนทุกที่
คนทุกที่ แบบทั่วถึงอะทุกทั่วถึงทุกที่อย่างเงี้ย
ใช่ next level เกินเดี๋ยวให้พี่มังโค้ช เออผมเรียกพี่พี่แบบมงมางจนแบบจะติดเรียกพี่แบบนั้น <laughs> พี่มา แต่มาเล่น
แบมแบมไหนแบมฮาเลมเหรอ
พี่แบบมงมาง พี่มางวงแบม อ๋อเราดูเราดู
On another level ว่ะ
งงนิดนิด
งงนิดนิดแต่ไม่เข้าใจมากๆก็
อ๋อ ก็นั่นแหละครับเป็น description ของการเรียนของต้นและบอสนะฮะ
เออ เวลาพวกพวกผมอยู่ด้วยกันก็จะพูดประมาณนี้แหละจริงๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกันไม่ไม่รู้ว่าเข้าใจกันและกันได้ยังไงดีกว่า
บอสเอาหน่อยบอสเอาหน่อยพี่มังบอกบอสเอาหน่อย แรป
เอาเอาอะไร ไม่รู้อ๋อผมผมผม แรปไม่ได้ว่ะแต่ผมเห็นพี่อู๋ทำไปละ <coughs> เหมือนใน TikTok เห็นพันๆของพี่อู๋
ใช่อ๋อใช่
เออ
อะไรนะ
<coughs> แต่คุณร้องท่อนฮุกได้ปะ ท่อนฮุกท่อนฮุกอะไรนะ
เป็นวันสงกรานต์
วันนี้ ไอ
อ๋อใช่ challenge ต่อไปใน TikTok One Party ต้องปล่อยจอยแล้วไหม น่าสนใจ ถ้าเป็นไงนะ
เออ
เออนะ
มัน แล้วก็ twerk twerk
อะไรไม่
เราใส่ท่าเองไหม choreograph ไปตั้งต้นอย่างนี้ปะ
choreograph brain by ตั้งต้นเหรอ emoji brain
เออ แต่ตั้งต้นทำไม่ได้เพราะตั้งต้นไม่มี brain
เสียใจ
เดแอลอะ บอสต้นมอนได้ไหมไม่ได้ เราจะมา ซึมซับซึมซับกันเองไม่ได้
เต้นเต้นเต้นดำน้ำเขาอยากให้เราไปดำน้ำแน่เลย ดีครับ
เดี๋ยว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 ผมไปคอนโดต้นเดี๋ยวผมไปว่ายได้ไปดำน้ำกับต้น
อืม เป็นวันสงกรานต์ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ ต้องเต้นแล้วไหมนะครับรอ meet up นะรอเราเจอกันเมื่อไหร่ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากเจอ
เออ เราคงเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันนะ น่าจะอาทิตย์
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามั้ง
หน้านู่นปะ
อาทิตย์หน้าแหละ อ๋ออาทิตย์เออใช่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 อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
ใช่อาทิตย์หน้า ใช่ เขาบอกร้องเพลงให้ฟังหน่อยไหมเป็นเพลงของตั้งต้นจัดเพื่อน
แค่ <laughs> แค่เธอพอแค่นั้นครับ
เอ้ย <laughs> แน่ใจว่าเอาเพลงนี้แน่ใจเหรอ
แค่เธอพอครับแค่นั้นครับ หลบลิขสิทธิ์แหละ
ตั้งต้นตอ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 นคุณเป็นโควิดคุณร้องเพลงได้ปะ
ไม่ได้ตอนนี้ก็ร้องไม่ได้เจ็บคอนิดหน่อย
ผมเสียงหายไปแบบ
แต่เจ็บคอไม่ใช่เพราะโควิดนะเจ็บคอเพราะแบบเอ้าเจ็บคอเพราะเออ เจ็บคอเพราะตะโกนเล่นบาส
อ๋อ ไม่ได้เล่นกีฬาอาทิตย์หนึ่งแล้วเหมือนเล่นไม่เป็นเลย
ผมจะดังได้แล้วนะจับริมได้แล้ว แบบ consistent อะโดดกี่รอบก็จับได้ทุกรอบแล้ว
จริงเหรอ ผมก็ทำได้แต่ผมดังไม่ได้
มาพักหนึ่งครับ
เวลาถือลูกคือจริงๆอ่ะมือมันเลยไปประมาณนี้แล้วเว้ยประมาณแบบเนี่ย ประมาณข้อนิ้วอะ แต่แบบพอถือลูกบาสอะ ไปไม่ถึงห่วง
อืมอืม get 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 ฉันชอบตัว
เออ ร้องเพลงใหม่ไดมอนด์
เฮ้ย
ฟ้าผ่าเดิงเปี้ยง
ขอโทษผมยังไม่ได้ฟังเลยครับ
ฟ้าผ่าเดิงเปี้ยง เลี่ยง
ฉันชอบตัวเองเวลาที่กับเธ
ใช่ป่าวะ
ช่วงนี้ก็อินเพลงนี้ครับผมพี่แอมพี่แอมนี่สุดยอดเลย
เออ ตัวจริงเลยพี่แอนเก่งมากมากจริง
ใช่เอ้ยเห็นป่ะเอ่อเพลงใหม่ของพี่กอล์ฟเอฟิโลเดอะทอยแล้วก็ใครนะ
ๆเอ่อ ชื่ออะไรนะ
ยุกยอมเหรอ
ก็อตเซเว่นใช่ไหมรู้จักรู้จัก
เฮ้ยหรือเปล่า
ยุคไม่ใช่ไม่ใช่ยุโรปใจบอมเอ้ยใครวะ
โอเคครับ
ไม่รู้อะ
ใช่พี่แอมก็แต่ง
จำ จำไม่ได้ว่าใคร
เพลงโคตรดีเลยใช่เพลงโคตรดีเลย
จริงเหรอ เก่งสักวันพี่แอมจะต้องแต่งเพลงให้พวกเรา
<laughs> น้องต้นยังไม่ได้ฟังเหรอ โอ
กูฝันสู้งแล้ววะ ไม่เรามีแล้วเรามีเพลงที่พี่แอมแต่งให้แล้ว
ใช่ยอง อ่าใช่ใช่ยองแจยองแจ
ที่หนึ่งในใจของเธอนะครับ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็แบ็คพิงแบ็คพิงเพลงใหม่ด้วยวันนี้
ยอมใจ อ๋อใช่ เออ แบะนั่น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 อะไรวะเออแต่ว่าติดหู แต่เราไม่ได้นะติดหูแต่เราไม่ได้
ห้าสิบเจ็ดล้านวิวภายในสิบชั่วโมง <laughs> เอาดิ
เราเต้นกันว่าเราเต้นกันว่า
ใช่ยองแจครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยท่าให้
อันนี้มาจากไหนเนี่ยเราอ่ะอย่างสีเหลืองเนี่ยเราอ่ะมาจากไหนเนี่ย <laughs>
เออ
อยากอยาก น้องน้องรู้ค
กำแพง นะกำแพงตาเข่า
ำกำแพง ตาเขา อ่า ผมรู้นะผมรู้นะ
อ๋อ
วอไอหนี
โอเค
รู้ว่ารู้ว่าวอไอหนีไง
บอสประวัติศาสตร์ใช่ไหม
วอไอหนี เก็ตปะ
เก็ตเก็ตเก็ต
เฮ้ยสี่ทุ่มละ ไปนอนดีกว่า เอา ผมไปแล้วครับ
ไปแล้วเหมือนกันครับผมยังไม่ได้เป่าผมเลย
กินข้าวกี่เม็ดแล้วยังไม่ได้กินสักเม็ดเลยครับเพราะวันนี้ไม่ได้กินข้าวทั้งอ๋อกินไปแล้วโอเคครับจำไม่ได้เหมือนกัน
ไปละไปเป่าผมละ
โอเค see you
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Good night นะครับคุณพี่บอลพี่แอม
ซีบอย
Good night นะครับทุกๆคน
กูดไนท์ครับคุณตั้งต้น
ไว้เจอกันนะครับผม
แล้วแจกกัน
ไว้ไว้มาไลฟ์ใหม่ไว้มาไลฟ์ใหม่
จริง
ได้ครับ
ๆได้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 
บ๊ายบาย
เจอกันจ้า